สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ โรงพยาบาลนะคะ พยาบาลก็ต้องใส่มาสก์ใช่ไหม ตอนนี้กำลัง <laughs> พักเที่ยงกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนงงค่ะ พูดอะไรของมึง ถ้าจะว่าง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวชีวิตพยาบาลไทยในเยอรมนีนะคะว่าใน1วันเนี่ยการเป็นพยาบาลเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คงต้องขอแนะนำตัวเองนะ ชื่อไฟนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป YouTube คลิปแรกนะคะ ที่อยากจะมาทำรีวิวเกี่ยวกับชีวิตพยาบาลไทยในเยอรมนี จริงๆแล้วเนี่ยตัวไฟเองอยู่เยอรมันมาแล้วประมาณ 6 ปี แต่ว่าเพิ่งที่จะมีเวลามานั่งทำคลิปจริงๆจังๆเนาะหรือว่ามารีวิวเกี่ยวกับชีวิตพยาบาลไทย ในเยอรมนี กว่าที่จะมาถึงจุดนี้เหนื่อยแค่ไหนต้องทำอะไรยังไงบ้าง จากท้ายคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า 1 วันนะคะ กับการที่ไฟตื่นแต่เช้าออกจากบ้านแล้วก็จนถึงไปที่ทำงานหรือหลังเลิกงานเนี่ยมันกิจวัตรประจำวันมันเป็นยังไงประมาณไหนสำหรับการเป็นพยาบาล ก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะอธิบายมากขึ้นว่า ทำยังไงถึงได้เป็นพยาบาลในเยอรมนี แล้วก็ต้องเรียนภาษาแบบไหน เงินเดือนเป็นยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าอยากดูก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามหรือว่าจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นพยาบาลเนอะต้องบอกก่อนเลยว่าไฟเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่ที่ มิวนิกนะเยอรมนี อยู่ที่ศูนย์หัวใจที่เรียกว่า Deutsches Herzzentrum ไฟก็จะพยายามพูดเป็นภาษาไทยได้มากที่สุดเนาะเพราะว่าตอนนี้ภาษาอังกฤษไฟก็ง่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเยอรมันล้วนล้วนเกินไป ก็คือตอนนี้ไฟไม่ได้เป็นพยาบาลบนวอร์ดอีกต่อไปแล้วที่เหมือนกับว่า ต้องอยู่วอร์ด 24 ชั่วโมง หรือต้องมีเวรเช้าบ่ายดึก คือวอร์ดนี้ก็คือเหมือนแบบว่าคนไข้มาทำอาการแล้วก็กลับ ขึ้นไปบนวอร์ด คือหน้าที่ของไฟนะคะ เป็นพยาบาลในวอร์ดจี้ไฟฟ้าหัวใจเนี่ยก็จะเหมือนพยาบาลดมยา ก็ไฟจะให้เป็นคนให้ยานอนหลับคนไข้ทางสายเลือดเนาะ ตามที่หมอสั่ง ตามที่หมอต้องการเพื่อที่คนไข้มาเนี่ยจะมาหลับอยู่บนเตียง แล้วก็หมอจะต้องจี้ไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้นหัวใจที่เขาเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันก็จะหายไปหรือมันก็จะดีขึ้น อันนี้คือไฟจะพูดคร่าวๆ เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้อยากจะอธิบายมากมายเกี่ยวกับงานที่ทำคือในคลิปที่ทำเนี่ยก็จะแบบว่าอะไรถ่ายมาได้ก็จะถ่ายเนาะ แบบเวลาเราถ่ายเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ลงเนี่ยขออนุญาตเพื่อนร่วมงานแล้วทุกคนนะคะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาทำ YouTube นะ ฉันขอลงรูปเธอหน่อยแล้วกัน คือไฟอะโชคดีตรงที่ว่าเพื่อนร่วมงานอะวัยรุ่นกันไง แล้วแบบว่าเขาไม่เขาโอเคหมดเลยเว้ยกับการที่เราจะมาทำซึ่งเราก็เล่าให้เขาฟังว่าเราอยากมาทำ YouTube เขาบอกว่าเธอบ้าเนาะเธอมีเวลาได้ยังไงเนี่ยทุกวันฉันกลับบ้าน ทำกับข้าวฉันก็ไม่มีแรงแล้วแต่นี่บ้าไง energy ล้นเหลือ ก็เลยแบบว่าน่าฉันขอทำหน่อยแล้วกัน เพื่อนร่วมงานก็บอกโอเคไปลงเลยจ้าฟังไฟพูดมากมาแล้วอาจจะเบื่อแล้วใช่ไหมนั้นเราก็ไปดูคลิปกันเลยนะคะยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะไปดูกันเลยแล้วกันทิ้งทิ้ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำงานนะคะ ปกติก็ถ้าเวลาไปทำงาน แฟนขับรถไปทำงาน ก็จะให้เขาแวะส่ง หรือไม่ปกติถ้าเกิดก็เขาไม่ได้ไปส่งก็จะขึ้นใต้ดินไป เกิดขึ้นใต้ดินก็ประมาณแบบ35 นาที
ถึงที่ทำงานแล้ว ตอนนี้ที่ทำงานก็จะเงียบมากนะคะ มันยังเช้าอยู่ เข้ามาในโรงพยาบาลมันก็จะต้องใส่มาสก์เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโคโรนาเนาะจ๊ะ ในที่สุดก็ได้พักเที่ยงแล้ว ไปกินข้าวนะจ๊ะ พยาบาลก็ต้องใส่มาสก์ใช่ไหม ตอนนี้กำลังพักเที่ยงกับเพื่อนร่วมงานค่ะ <laughs> เพื่อนงงค่ะ พูดอะไรของมึง ตอนนี้นะคะ คนไข้ไม่มีแล้ว พอเราคนไข้ไม่มีก็จะว่างเฮ้ย นางกวนด้วยเพราะว่าเราชอบพูดภาษาไทยแล้วก็ฟิล์มใช่ไหม ตอนนี้ไฟก็เลิกงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วกำลังจะเอาชุดที่ใส่แล้วเนี่ย ไปคืนตู้แบบเนี้ย มันเป็นเครื่องแบบว่า ให้เราแบบว่าเอาเสื้อผ้าเราออกมาใส่
ก็ใส่ไปอะค่ะ เขาก็จะไปซักให้เราแล้วพรุ่งนี้เราก็มารับ
เห็นไหมเนี่ยต้นไม้บัง เหมือนพอเขาไปรับคนไข้มาจากที่อื่นอย่างเงี้ยแล้วเอามาส่งที่โรงพยาบาลอีกขั้นของระบบชีวิต ของประกัน
Everybody shake it, baby.